มาใจฟูไปด้วยกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่วิหารฟาเร่ วิหารฟาเร่ ฟาเร่นับถือดนตรีครับ
เตียบเตียบเตียบเก็บภาพแล้วก็บรรยากาศความน่ารักใจฟูในงาน Gala Premiere เปิดตัวภาพยนตร์ Doraemon The Movie ตอนโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะที่สยามพารากอนซีนีเพล็กซ์วันอังคารที่ 1 ตุลาคมมาฝากทุกคนนะคะ
ฝากชาเป็กด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ มาดูกันเยอะๆนะ
สวัสดีคนรักโดราเอมอนทุกคนครับมารวมตัวกันเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้ผมแจ็คไร พิธีกรและพามีสองเพลง
อ้าว มันบินขึ้นมาเลยล่ะ
เสียงเพี้ยนๆแรงโลกอย่างนั้นนะ
คือเสียงโดยของโนบิตะจอมเนียนนักยังไงล่ะ ถ้ามีสิ่งนี้แล้วก็ <laughs> สำเร็จแล้วคราวนี้ก็ไม่ต้องเรียนดนตรีอีกแล้วล่ะ แต่ทุกๆอย่างที่เป็นเสียงดนตรีเนี่ยมันหายจากโลกไปหมดเลยนะ เอ๊ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ เฮ้ย ถ้าดนตรีหายไปแล้วอะโลกจะกลายเป็นยังไงอะ นี่มันอะไรนะ เด็กคนนั้นกำลังร้องเพลงอยู่ ไปกันเลย ยินดีต้อนรับสู่วิหารฟาเร่ วิหารฟาเร่ ฟาเร่นับถือดนตรีครับ พวกนั้นเป็นยอดนักดนตรีเหรอ อยากให้ช่วยฟื้นฟูวิหารฟาเร่แห่งนี้ให้หน่อยครับ ไม่มีเสียงเลย ใช้เสียงดนตรีของพวกเราเพื่อปกป้องโลกใบนี้ ได้เล่นดนตรีกับทุกคนเนี่ยสนุกจังเลยนะ เอาเลยนะทุกคนโดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนโลกแห่งซิมโฟนี
เธอคนนี้คือใคร เธอคือคนรักเด็ก พาหลานมาด้วยนะคะ ชื่อน้องฟูฟูแล้วก็น้องพอจินค่ะ พาทุกคนมาพบกับพี่พึ่ง นักพากย์เสียงชิซุกะนะคะ และนี่ก็คือพี่แป้งขวัญใจของน้องๆทุกคนนะคะ ดูน้องฟูฟูเป็นตัวอย่างนะคะ ดูสิคะเขินอายใจบางใจละลายไปหมดแล้วเมื่อเจอพี่แป้ง ก่อนหน้านี้นะคะ 30 วันท่องทุกวันเมื่อไหร่จะได้เจอพี่แป้ง พอเจอเข้าเกิดอาการเขินโอ๊ยเกินต้านทานไหว เพิ่งเคยเห็นหลานเกิดอาการเกรงต่อหน้าพี่แป้งก็ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ผมเขินชิซุกะครับ ฟูฟูเขินชิซุกะครับ เยอะๆนะคะ
ขยับหน่อยเฮ้
โดราเอมอนนะฮะ ครับ โลกซิมโฟนีของโนบิตะ
โอเค
พี่กิตก็มา
จะมีอะไรให้พี่แป้ง
น้องให้พี่จ๊บ ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีที่มาร่วมกิจกรรมดูม่อนรอบสื่อกับเตี๊ยบในเพจนักพากย์เตี๊ยบพนาวันนะคะ
และใน YouTube และก็ TikTok ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบางส่วนนะคะ เพราะว่าพวกเราก็เดินกระจัดกระจายกันไป เจอบ้างไม่เจอบ้างก็เดินทักทายกันไปถ่ายรูปกันไป
นั่นไง ตัวหนึ่งกลุ่ม
น้องขอลายเซ็นเสร็จน้องก็ให้ปากกาพี่เตี๊ยบด้วย ความรู้สึกหลังดูโดราเอมอนจบนะคะ มาดูกันเยอะๆนะ สนุกมากๆเลยห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนกลับนะคะ จะ5 ทุ่มละมืดตื้อละ ขออีกนิดนึงนะเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนะคะใครอยากเจอม่อนรอบพิเศษ มาติดตามในเพจพี่เตี๊ยบได้นะคะ ติ๊บก็ฝากเสียงชาเป็กไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ